อ้าว วันนี้ลองดูวิธีการแก้ปัญหาเข้า Remote Desktop Connection แล้วเจอ Error This could be due to CredSSP Encryption Oracle Remediation เริ่มต้นด้วยการ run gpedit.msc โดยการกดปุ่ม Windows และ R แล้วพิมพ์คำว่า gpedit.msc ที่ Local Computer Policy ให้เลือกที่ Computer Configuration และเลือก Administrative Templates System Credential Delegation และเลือก Encryption Oracle Remediation เลือก Enable และเปลี่ยน Protection Level เป็น Vulnerable แล้วกดโอเค หลังจากนั้นให้ run regedit โดยการกดปุ่ม Windows และตัว R แล้วให้พิมพ์คำว่า regedit ให้เลือก HKey Local Machine Software Microsoft Windows Current Version Policy System แล้วให้คลิกขวาที่ System และเลือก New Key พิมพ์คำว่า CredSSP และคลิกขวาที่ CredSSP New Key พิมพ์คำว่า Parameters แล้วคลิกขวาที่พื้นที่ New Revert 32 บิต แล้วพิมพ์คำว่า allow encryption oracle และดับเบิลคลิก เปลี่ยน value data เป็น 2 Base ให้เลือกเป็น Decimal แล้วก็โอเค จากนั้นให้ลองเข้า Remote Desktop Connection อีกครั้งหนึ่ง ได้แล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้เห็นว่าเป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ